Tsai Eatery ไทรคาเฟ่เข้ามาทางซอยสมเด็จเจ้าพระยา 3 ด้านหน้าคาเฟ่มีที่จอดรถสามารถจอดได้หลายคัน เดินเข้ามาจะมีซุ้มประตูสวยงามมีไฟ chandelier ข้างบน ช่วงนี้คาเฟ่จะทำเป็นธีมสวนแอปเปิลนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงเดือนธันวาจะทำเป็นธีมคริสต์มาส เดินเข้ามาฝั่งขวามือจะเป็น glass house โซนแอร์นะคะ เผื่อคนที่อยากนั่งแอร์เย็นๆ แต่ที่นั่งฝั่งซ้ายมือก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามีต้นไทรขนาดใหญ่ แล้วคาเฟ่จะอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีลมแม่น้ำเข้ามาเรื่อยๆ เรามาดูโซนตู้ขนมเค้กกับที่ทำเครื่องดื่มกัน มีขนมสโคนหลากหลายรสชาติให้เลือก และขนมเค้กต่างๆที่ดูน่ากิน ไฮไลท์ของร้านก็คงจะต้องเป็นต้นไทรโบราณต้นนี้แหละ เราลองขึ้นบันไดไปดูบรรยากาศข้างบนกันหน่อย มีคนเดินขึ้นมาถ่ายรูปนิดหน่อย เราสามารถมองได้ทั่วร้านจากข้างบนต้นไทรนี้เลยนะ ตอนนี้ขนมเค้กกับเครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟแล้ว มีสั่งเค้กช็อกโกแลตส้ม บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก สโคน แล้วก็ช็อกโกแลตมาร์เบิล
อันนี้เครื่องตีเขาดีอะ
เฟรนช์ฟรายซอสทรัฟเฟิล
อ๋อมีตลอดไป
แล้วเราก็สั่ง passion fruit soda มาดื่ม
ต้องใส่ตลอด
ถ่ายคลิปจ้ะเพื่อนๆ
เอาคลิปเหรอ happy มากเลย เท่าไหร่แล้วเยอะขนาดนี้แล้วเหรอ5แล้วเหรอ
ก่อนกลับก็แวบเข้าไปดูภายใน Glass House ข้างบนหลังคาถึงแม้ว่าจะเป็นกระจกแต่ว่าไม่ร้อนเพราะว่ามีต้นไม้บังอยู่
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ร้านสวยมาก ริมแม่น้ำด้วย